สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ชาวตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสด แล้วก็ยินดีต้อนรับ ชาวสองที่มาส่องคนโสดชาวธาตุลมเช่นเดียวกันนะคะ คนโสดที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนโสดที่โสดสนิทโสดเพิ่งจบความสัมพันธ์โสดไม่มีใครสามารถดูได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนโสดที่มีคนให้คิดถึงนะคะ มีคนคุยแบบนี้นะคะ แต่ยังไม่ได้มีสถานะนะคะ แบบนี้ก็สามารถที่จะคุย รับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ คิงถือไม้เท้าค่ะ ไพ่4ไม้เท้านะคะ ไพ่6ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่6เหรียญนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก มีธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะมารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุลมที่เป็นคนโสดเนี่ยบางคน ออกมาจากความสัมพันธ์ที่มีการให้และรับอย่างไม่เท่าเทียมกันนะคะ เราให้เขา 100% แต่การที่เขาให้เรากลับมามันแค่แบบ 50% ซึ่งถามว่า บางครั้งบางทีอ่ะการให้ไปอ่ะเราก็ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนหรอกแต่บางครั้งมันก็ การให้กลับมานั้นนะคะมันดูแทบจะเหมือนไม่ใส่ใจด้วยซ้ำไปอ่ะประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนออกมาจากความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้มีแค่เราคนเดียว นะคะ คุณอาจจะ ไปรับรู้รับทราบว่าตัวเขามีครอบครัวแล้ว มีภาระความรับผิดชอบ แล้วไม่สามารถที่จะ รับผิดชอบตัวเราได้ด้วยนะคะ ก็เลยเลือกที่จะออกมาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ให้อภัย ให้โอกาส อย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวหลายครั้งหลายคราว แต่ก็ทำผิดทุกครั้งไปนะคะ ใช้โอกาสเปลืองมาก แล้วก็ไม่เห็นคุณค่าในโอกาสที่คุณให้ด้วย ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ อ่ะ คุณก็เลยเลือกที่จะงั้นหยุดงั้นพอ ถอยออกมา ถอยระยะออกมาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บางคนออกจากความสัมพันธ์ที่มีการ support ซึ่งกันและกันนะคะ support ในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ แบบนี้ก็ได้ คือเหมือนกับเราไม่อยากอยู่เพื่อที่จะให้ใครมาดูถูกเราได้นะคะ เมื่อเราเข้มแข็งในระดับหนึ่งอะค่ะ เราจะออกมาได้ แล้วไม่รู้สึกว่าตัวคุณก็ออกมาได้ นะคะ เราไม่อยากที่จะต้องเป็นฝ่ายรอคอย การให้เศษเสี้ยวความสนใจ ให้เศษรอคอยเศษเสี้ยวความรัก รอคอยว่าเมื่อไหร่เขาจะมา เมื่อไหร่เขาจะโทร เมื่อไหร่เขาจะตอบ message อะไรประมาณนี้ คุณไม่อยากรอต่อไปแล้วนะคะ ก็มีโอกาส ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตัวคุณออกมาจากความสัมพันธ์นั้นแล้วกลายมาเป็นคนโสดจนถึงทุกวันนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 เป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เดอะซันนะคะ มารู้สึกว่าคุณมีความสุขกับความโสดของตัวเองมากขึ้น อยากทำอะไรก็ทำ อยากไปไหนก็ไป อยากกินอะไรก็กิน อะไรประมาณนี้นะ ไพ่สี่ เหรียญค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะ มีกำแพง เก็บตัว มีเส้นแบ่งอย่างชัดเจนนะคะ 3ถ้วยนะคะ ก็เฮฮาปาร์ตี้ค่ะ กับคนรอบข้างไปแต่อย่างที่ไมค์บอกเนาะว่า energy ของความสุขของคุณเริ่มที่จะมา ก็เริ่มที่จะมีคนเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่7ถ้วยเนาะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ก็ไม่เงียบไม่เหงานะ ไม่เหงานะคะ ถึงแม้ว่า คุณจะเป็นคนโสด แต่เป็นคนโสดที่มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา เป็นคนโสดที่มีช้อยแหละ เป็นคนโสดที่ไม่ได้เงียบไม่ได้เหงา ไม่ได้แห้งเหี่ยวขนาดนั้นนะคะ ก็มีคนเข้ามาคุย มีคนเข้ามาเลี้ยงข้าว มีคนแบบเขาเรียกว่าเข้ามา ทำให้ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ อาจจะเจอกันจากงานเลี้ยงฉลองสังสรรค์นะคะ อาจจะเจอกันจากเพื่อนทำแนะนำให้รู้จักนะคะ เจอกันจากการเดินทางนะคะ เจอกันจากโลกออนไลน์ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่ง คนที่เข้ามานั้นน่ะ มายรู้สึกว่าถามว่าตัวคุณไม่คุยปฏิเสธชัดเจนแบบนั้นเลยไหมก็ไม่นะคะ ก็มีการพูดคุยทำความรู้จักกันเบื้องต้น แต่ยังไม่เปิดใจ ชาวธาตุลมยังไม่เปิดใจขนาดนั้น เพราะว่ามันรู้สึกว่ากว่าคุณจะออกมาจากความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆแล้วตัวเอง บูสต์ตัวเองให้ดีขึ้นได้อะคุณยังมีความสุขกับความโสดของตัวเองอยู่นะคะ โอเคเนาะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนที่เข้ามานั้น คุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุลมก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่เข้ามานั้น มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Judgment นะคะ8เหรียญค่ะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่1ไม้เท้า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ที่เป็นคนโสด คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่เข้ามา คนที่คุณนึกถึงนะคะ ถามว่าคุณรังเกียจเขาไหม คุณไม่ได้รังเกียจเขานะ แต่มันเหมือนกับว่าตัวคุณน่ะ นิ่งๆเฉยๆ อยู่สวยๆหล่อๆของคุณน่ะ แล้วปล่อยให้เขาพยายาม ดูซิว่าจะทำยังไง ดูซิว่าจะจีบยังไง ดูซิว่าจะมีความพยายามไหม อะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็ทำอะไรของคุณไปค่ะนะคะ แล้วคุณก็รอดูความพยายามของเขา ถามว่าคุยไหมก็คุยค่ะ แต่ว่าไม่ได้เจาะลึกนะคะ ไม่ได้เปิดใจขนาดนั้น ถามว่าชอบไหม ก็ไม่ได้รังเกียจนะคะ แล้วก็คุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ ดูน่าเชื่อถือด้วยซ้ำไป ดูมีความพยายาม ดู มีความสม่ำเสมอ แต่ก็ยังไม่ได้ไว้ใจขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้รังเกียจที่จะแบบปฏิเสธเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าความคิดและความรู้สึกของคนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนึกถึงนะคะ คนคนนั้นค่ะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The World นะคะเขาอยากจะทำความรู้จัก อยากจะศึกษานิสัยใจคอนะคะ อยากจะทำความรู้จักกับคุณมากขึ้นนะ Hermit ค่ะ ไพ่5ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Hangman ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคนที่คุณนึกถึงอาจจะเป็นชาววันอาทิตย์นะคะ ชาวราศีกันลัคนากัน ชาว ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเป็นไปได้นะคะเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกอยากทำความรู้จักกับคุณ อยากศึกษาคุณมากขึ้นนะคะ แต่ตัวเขาอะไม่ได้ ต้องการ หรือว่าอยากจะแบบผลีผลามแบบใจร้อนอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากค่อยเป็นค่อยไป อยากทำให้คุณเนี่ยรู้สึกปลอดภัย รู้สึกสบายใจมากที่สุดนะคะ เขาจะทิ้งระยะห่าง ไม่ได้จู่โจมคุณขนาดนั้นน่ะ แต่บางครั้งบางที reaction ของคุณน่ะ ก็ทำให้เขาอะ รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอะผิดหวังอยู่บ้างเช่นเดียวกันเพราะว่า ไม่รู้สึกว่าคนคนนี้ ชอบคุณ แล้วพยายามอยากที่จะเอาใจใส่พยายามอยากที่จะทำความรู้จักพยายามอยากที่จะ เปิดใจคุณน่ะแต่บางครั้งบางทีคุณดูนิ่งคุณดูเงียบคุณดูไม่มี reaction กับเขาอะเขาก็รู้สึก พลาดหวังผิดหวังเช่นเดียวกันนะคะแต่ถามว่าเขาจะเลิกล้มความพยายามไหมไม่นะเขาก็จะยังจะพยายามต่อนะคะเดี๋ยวเรามันอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เนาะเป็น vice versa ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนที่คุณคิดถึงอนาคตเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขอแยกบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ Queen ถือไม้เท้าค่ะ Queen ถือเหรียญนะคะ ขอโทษค่ะไม่ใช่ Queen ถือไม้เท้านะเป็น Queen ถือดาบนะคะแล้วก็ตามด้วย Queen ถือเหรียญแล้วก็เป็นไพ่ Hierophant นะคะ และเป็นไพ่ The Lover ค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะที่เป็นคนโสดเนาะเอาค่ะอนาคตความรักความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคนที่คุณนึกถึงมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะแต่มันเป็นการพัฒนาไปอย่างช้าๆจะมีการให้โอกาสจะมีการมองจะมีการดูจะมีการให้เวลาในการทำความรู้จักกันในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดขอไพ่ให้คำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะไพ่8ไม้เท้าค่ะไพ่บอกให้ลองคุยนะเดวิลนะคะแต่ต้องใจเย็นๆอย่ารีบร้อนอย่าผลีผลามอย่ากดดันนะคะไพ่2ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่5ไม้เท้าชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดไพ่บอกว่าให้ค่อยๆคุยกันให้ค่อยๆทำความรู้จักกันไปไม่ต้องรีบร้อนไม่ได้ผลีผลามนะคะค่อยเป็นค่อยไป แต่คุณต้องมี โกมีเป้าหมายที่ชัดเจนบอกเขาไปว่าในความรักความสัมพันธ์เป้าหมายของคุณคืออะไร นะคะคุณต้องการที่จะให้ความรักของคุณเป็นในรูปแบบไหน นะคะแล้วก็ค่อยๆทำความรู้จักกันไปอย่ารีบร้อนในความสัมพันธ์นะคะแล้วก็อย่ายึดถืออีโก้ของตัวเองเป็นหลักนะคะก็ค่อยๆที่จะทำความรู้จักค่อยๆที่จะเปิดใจก็ได้นะคะประมาณนี้เนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันนะคะในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ